ดูไปดูป้าโวโวโว ไม่ใช่หมอ
ตูด เอ ตูด นิมเอ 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 ตูด นิมเอ
สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมวยป่วนสุดสัปดาห์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณชีต้าได้ทำการใช้กระเป๋าของ Ashsim เพื่อขอท้าชิงแชมป์กับจิกิและออก้าทำให้ทีม Boss Baby ได้กลายเป็นแชมป์ tag team คู่ใหม่ เท่านั้นยังไม่พอทั้งสองคนก็ได้เข้าร่วมทีมของคุณฮันนี่สำหรับศึก Ashsim Survivor อีกด้วยค่ะ สำหรับ ใครมาขัดจังหวะคุณแอมเบอร์อีกแล้วคะเนี่ย องค์หญิงจริงๆกับคุณจูลาลีนะคะ สมาชิกของทีมรอบอกกับน้องๆ หลังจากที่คุณนิ้มหัวหน้าของพวกเธอได้รับชัยชนะไปในศึก Ashsim in the Bank พวกเธอต้องการอะไรกันถึงได้ออกมาขัดจังหวะคุณแอมเบอร์แบบนี้ คุณแอมเบอร์จะโดนลุมตบไหมคะ มาฟังกันค่ะว่าคุณจริงต้องการอะไร คุณจริงมีอะไรหรือเปล่าคะ
ถ้าไม่มีแล้วฉันจะออกมาไหมล่ะ ฉันน่ะกำลังตามหาตัวกาก้าอยู่ เพราะฉันน่ะรับไม่ได้กับกิริยาท่าทางของมัน โดยเฉพาะไอ้คำที่มันชอบพูด พูดว่าอะไรนะ แล้วเจอ แล้วเจอ
เออ เราเจอกันนะจ๊ะ
อ๋อใช่นั่นแหละ แล้วเจอกันนะจ๊ะ แล้วก็ตีตูด ช่างเป็นท่าทางที่อุบาทสิ้นดี ฉันเห็นแล้วรับไม่ได้ ไม่เข้าใจ
Oh my god wow เชิญพวกคุณเคลียร์กันเองเลยค่ะ ฉันไปแล้ว ออกมาตบคุณจริงแล้วนะคะแชมป์โลกหญิงของเรา คุณกาแกนคะ
ถ้าเกิดแกรับไม่ได้ กิริยาท่าทางของฉัน แกก็ไม่ต้องรับ ฉันก็ไม่เข้าใจเลยทำไมนอนนิมรักคนอย่างแก เข้าทีมด้วย สวยก็ไม่สวย เก่งก็ไม่เก่ง ถ้าเป็นฉันนะ คงไม่รับเข้ามา ทำให้ทีมของฉันดูน่าเกลียดแบบนี้หรอก
อย่ามาทำเป็นปากดี ทีมของพวกเราอะเลิศที่สุด ถ้าแกไม่เชื่อนะฉันขอท้าแก ให้มาเจอฉันกับจูนาดี้คืนนี้
ไม่ต้องคืนนี้หรอก เอาตอนนี้เลยดีกว่า
เริ่มตบกันแล้วนะคะ ศอกใส่หน้าคุณจริงค่ะ โดน superkick เป็นแค่คุณจริง
ก็กันนะจ๊ะ
เอาละค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ กากา vs Robot กับน้องๆ ดูเครียดแค้นกันมากเลยนะคะ เปิดตัวมาแล้วค่ะแชมป์โลกหญิง WWC ของเรา The Robo Girl Gaga นี่ถือว่าเป็นแมตช์แรกของเธอในรายการของเรานะคะ ต้องมารอดูแล้วค่ะว่าแชมป์โลกของเราจะมีฝีมือเป็นยังไง ขึ้นไปบนเวทีแล้วค่ะ ปีนเชือกนะคะ สายนมค่ะ ท่าทางดูอ้อรอมากเลยนะคะ น่ะมีสายตูดด้วยค่ะ อ้อรอไหมล่ะคะ กำลังจะเริ่มแล้วนะคะ คุณกาก้าวิ่งไปแล้วค่ะ ยกคุณจริงแต่คุณจริงบล็อกได้ค่ะ โดนต่อยหลังเลยค่ะ ต่อยท้อง ตอกหน้าคุณจริงนะคะ จิกหัวกันเลยค่ะ ลากคุณจริงนะคะ ลากไปค่ะ กดแล้วค่ะ กรรมการนับแล้ว1ยังไม่ได้นะคะ คุณกาก้า คุณจริงลุกขึ้นมาแล้วค่ะ โดนทุ่มสิคะ เตะหัวคุณกาก้าค่ะ คุณจริงโดนเหวี่ยงแล้วค่ะ คุณกาก้าทำอะไรคะ เอาเท้ายัดปากคุณจริงค่ะ คุณจริงดูทรมานมากเลยนะคะ บีบคอค่ะ งานนี้ก็เอาให้ตายเลยนะคะ คุณกาก้า คุณกาก้าปล่อยแล้วนะคะ เหยียบค่ะ จับกดนะคะกรรมการนับแล้วหนึ่งคุณจริงยังไหวอยู่นะคะ เตะหลังค่ะ แต่คุณจริงทนได้ เหวี่ยงคุณกาก้าไปแล้วค่ะ โดนบ้างแล้วค่ะคุณกาก้าจับลุกขึ้นมานะคะ เหวี่ยงไปให้จูไนดี้แล้วค่ะ แท็กกันแล้ว เตะท้องคุณกาก้านะคะจิกหน้าไปอีกค่ะ เหวี่ยงคุณกาก้าไปที่มุม ต่อยนะคะ จับคุณกาก้าลากมาค่ะ หน้าแหกหรือยังคะคุณกาก้าจูไนดี้ตีลังกามาค่ะ นับแล้วค่ะหนึ่งคุณกาก้ายังไหวอยู่นะคะเยอะเย้ยค่ะจูไนดี้กาก้าลุกขึ้นมาแล้วต่อย เจ็บไหมคะคุณจูไนดี้โอ้โหคุณกาก้าทำการหยาบนะคะ จับลุกขึ้นมาแล้วค่ะ เหวี่ยงจูไนดี้ไป จับหัวกระแทก กระแทก กระแทกไปอีก จับลุกขึ้นมาอีกแล้วค่ะ จูนาดี้บล็อกได้นะคะ เหวี่ยงคุณกาก้าไปค่ะ โดนศอกไปสิคะ อุ้มขึ้นมาแล้ว หลังหักนะคะ หักไปอีก จูนาดี้ไหวไหมคะ จับลากมาค่ะ เตรียมจะจับกดแล้วกรรมการนับแล้วหนึ่ง สองสามยังไม่ได้นะคะ Oh my goodness คุณจริงนะคะได้ทำการโกค่ะเอาไม้ขึ้นมาตีคุณกาก้า เอาแล้วค่ะคุณกาก้าโดนลุมแล้ว ไหวไหมคะคุณกาก้า เดี๋ยวนะเพลงนี้มันคุ้นๆคุณนิมนะคะ Miss Ashsim in the Bank ของเรา คุณจริงกับคุณจูนาดี้ลงไปแล้วค่ะ คุณกาก้าไหวไหมคะ Oh my god อย่าบอกนะคะว่าคุณนิม ทุกคนคะตอนนี้คุณนิมได้ทำการใช้สิทธิ์กระเป๋า Ashsim and the Bank ในการท้าชิงแชมป์กับคุณกาก้าตอนนี้เลยค่ะ คุณกาก้าได้น็อกไปแล้วค่ะหนึ่งสอง สาม Oh my god และแชมป์โลกหญิง WWC คนใหม่ของเรานิมเฮลเกล ถือว่า Ashsim in the Bank ของเราในปีนี้ได้ทำการใช้สิทธิ์กระเป๋าของ Ashsim ไปหมดแล้วนะคะ
ในที่สุดคุณนิ้มก็ได้เป็นแชมป์แล้ว
ใน Ashsim Survivor ทีมของพวกเราต้องชนะแน่ๆเลยค่ะ
ต้องขอบคุณพวกเธอมากเลยนะ ที่ไปจัดการนางนั่นซะก่อน
สบายมากค่ะ
นี่นินจานินจาลงไปไม่น่าขี้แตกเลยเนาะว่าจะไปกินไอติมด้วยกันอดเลย
นั่นสิชีต้า อ้าวนินจาชิต้าจะกลับแล้วเหรอ
ใช่
แล้วไบร์ทล่ะ
เห็นบอกว่าท้องเสียน่ะ โอ้ยขี้แตกแล้ว
งั้นกลับดีๆนะ
บ๊ายบายนะองค์หญิง
งั้นพวกเราก็กลับบ้านกันเถอะ
มันแยกกันแล้ว รีบไปจัดการเร็ว
โชคดีนะชีต้า
บ๊ายบายนะนินจาเจอกันใหม่
ยา โอ้ย
ฮะ
ยา
โอ้ย
นี่แน่ นี่แน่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 
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ
วายไปดีกว่ามันมาแล้ว
นินจาเป็นอะไรไหม นางเอมี่กับมิกกี้ทำไว้แสบมากมาลุมสวมหน้าแข็งของฉัน
ฉันขอท้าชิงแชมป์ tag team กับแก แมตช์ของพวกเราในคืนนี้จะเป็นแมตช์แบบ2 ต่อ 1
แกจะสู้พวกนั้นไหวเหรอ จะต้องแก้แค้นให้กับนินจาให้ได้